โอเคค่ะ ยังไงบอกได้เลยนะคะ
แปม นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
นี่อีบ้าอีโรคจิตทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะหน้าขยะแขยง
หน้าขยะแขยงตรงไหนอ่ะ หนูแค่ อมกล้วยผัวพี่เองนะ
ถ้าแกอยากกินมากอ่ะทำไมไม่ไปซื้อกินล่ะฮะทำไมต้องมากินของผัวคนอื่นเขาด้วย
ทำไมล่ะ ก็ ของคนอื่นนี่แหละอร่อยสุดละ ใช่ไหมคะพี่สุดหล่อ
พี่มอน มองมันตาเป็นมันเลยนะ แกนี่ยังไม่รู้จักเจียมตัวอีก
นี่ดาว พี่ก็มองปกติไหมพี่ไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย
นี่เลยกลับมาเลยมานี่
อะ
พี่มอน มองมันทำไม ใครโทรมาพี่ม่อน ทำไมพี่ไม่รับสายเหรอ
อ๋ออ๋อ ก็หัวหน้านะสิ วันนี้วันหยุดแท้ๆไม่รู้จะโทรมาทำไม พี่เลยไม่อยากรับสายนะ
ดีแล้วพี่ วันนี้พี่มาพาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์ พี่เบี้ยวลูกมาสองอาทิตย์แล้วนะ อาทิตย์เนี้ยพี่จะเบี้ยวลูกไม่ได้แล้วนะ
ครับ พี่ว่าพี่รับสายก่อนดีกว่าไม่งั้นก็คงจะโทรไม่หยุดอะ
เนี่ย
ฮัลโหลแปม นี่คุณจะโทรมาทำไมเนี่ย ผมอยู่กับลูกกับเมียอยู่
ก็หนูคิดถึงพี่อ่ะพี่ไม่ยอมออกมาหาหนูนี่คะ
นี่ อย่าทำแบบนี้อีกนะ เมื่อเช้าก็ทีนึงละ พี่ไม่อยากให้ดาวรู้เรื่องนี้
พี่มีเวลาให้ครอบครัวแต่พี่ไม่มีเวลาให้หนู วันนี้ถ้าพี่ไม่มาเจอหนูอ่ะหนูไปกับคนอื่นแน่ ผู้ชายหล่อๆรวยๆต่อแถวอีกเพียบ
พี่ม่อน
แค่นี้ก่อนนะแปม ครับหัวหน้า ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ คือผมต้องอยู่กับครอบครัวนะครับวันเนี้ย ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
พี่ม่อน ทำไมคุยโทรศัพท์นานจังอะพี่
ก็หัวหน้านะสิ วันนี้วันหยุดแท้ๆ ให้พี่ไปพบลูกค้า แต่พี่ปฏิเสธไปแล้วล่ะ
ดีแล้วพี่ ลูกดีใจมากเลยนะที่พี่จะพาเขาไปเที่ยวสวนสัตว์อะ เดี๋ยวฉันไปเตรียมของให้นะ
อ่ะแล้วดาวไม่ไปด้วยเหรอครับ
ไม่หรอกพี่ งานบ้านฉันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยผ้าก็ไม่ได้ซัก บ้านก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยอะฉันว่าฉันทำงานบ้านก่อนดีกว่า
น่าเสียดายเนาะ ที่จริงพี่ก็อยากให้ดาวไปด้วยแหละ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกไง
เออ ก็ดีนะพี่ ถ้าอย่างนั้น
เอออืมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ คือถ้าดาวยุ่งเราก็ทำงานบ้านเถอะ เดี๋ยวพี่ไปเที่ยวกับลูกสองคนก็ได้
ฝากดูแลลูกด้วยนะพี่
ครับ
เดี๋ยวฉันไปเตรียมของให้นะ
ครับ เมย่าลูก
ไปกันเลยไหมคะ
พ่อคะไหนพ่อบอกจะไปสวนสัตว์ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่จ้ะลูก แต่ว่าตอนนี้พ่อนัดเพื่อนน่ะหนูนั่งรอพ่อในรถนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพ่อมานะครับ พี่คิดถึงแปมมากเลยรู้ไหม
หนูไม่เชื่อพี่หรอก ถ้าหนูอ่ะไม่โทรหาพี่ให้ออกมานะ พี่ก็คงไม่มาหาหนูหรอก
มันไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย ก็ เมียพี่ที่บ้านน่ะดิ จะไปไหนแต่ละทีอ่ะ ก็ตามเป็นเงาเลย จริงๆแล้วอ่ะ พี่อะคิดถึงแปมใจจะขาดแล้วนะ
แล้วที่พี่บอกจะหย่ากับเมียแล้วไม่อยู่กับหนูอ่ะ เมื่อไหร่พี่จะหย่าสักทีอ่ะ
อย่าสิ ยังไงพี่ก็ต้องหย่าอยู่แล้ว หนูให้เวลาพี่หน่อยนะ ไม่ต้องห่วงหรอก พี่จะรีบจัดการให้มันเสร็จๆไปเลย
จริงๆนะคะ
จริงๆครับ พี่ว่าเรามีเวลาไม่มาก พี่ว่าเรามาสนุกกันเถอะ
พ่อคะพ่อแผ่นดินไหวแล้วค่ะพ่อหนูกลัวค่ะพ่อช่วยหนูด้วยพ่อพ่อคะหนูกลัวค่ะพ่อ
เดี๋ยวลูกถือไว้ก่อนนะลูก ดาว คุณอยู่ไหมอะดาว เปิดประตูให้หน่อย ดาว คุณอยู่หลังบ้านหรือเปล่า
แม่คะหนูเข้าไปรอในบ้านก่อนนะคะ ค่อยๆนะลูก
อ่ะ นี่ดาว นี่ คุณเตรียมกระเป๋าจะไปไหนเหรอดาว
คนที่จะไปอ่ะไม่ใช่ฉันหรอกค่ะ แต่คือพี่ต่างหาก
ดาว นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย พี่ไม่เห็นเข้าใจเลย
ไม่เข้าใจงั้นหรอ งั้นพี่ก็ฟังนี่ เมย่าคะเที่ยวให้สนุกนะคะลูก
ค่ะแม่
คุณคะนี่กระเป๋าลูกค่ะ ขับรถดีๆนะคะ
ครับ ไปลูก พี่คิดถึงแปมมากเลยรู้ไหม
หนูไม่เชื่อพี่หรอก ถ้าหนูอ่ะไม่โทรหาพี่ให้ออกมานะ พี่ก็คงไม่มาหาหนูหรอก
มันไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย ก็เมียพี่ที่บ้านนะดิ จะไปไหนแต่ละทีอ่ะ ก็ตามเป็นเงาเลย จริงๆแล้วอ่ะ พี่อ่ะคิดถึงแปมใจจะขาดแล้วนะ
แล้วที่พี่บอกจะหย่ากับเมียแล้วไม่อยู่กับหนูอ่ะ เมื่อไหร่พี่จะหย่าสักทีอ่ะ
อย่าสิ ยังไงพี่ก็ต้องหย่าอยู่แล้ว หนูให้เวลาพี่หน่อยนะ ไม่ต้องห่วงหรอก พี่จะรีบจัดการให้มันเสร็จๆไปเลย
จริงๆนะคะ
จริงๆครับ พี่ว่าเรามีเวลาไม่มาก พี่ว่าเรามาสนุกกันเถอะ
พี่มอน กล้าทำแบบนี้กับฉันได้ไง ไง ชัดถ้อยชัดคำขนาดเนี้ย พี่จะหน้าด้านตอแหลอะไรอีก
ดาว มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะดาว พี่ไม่ได้คิดอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเลยนะ พี่รักดาวกับลูกมากเลยนะดาว
รักฉันกับลูกมากงั้นเหรอ พี่เห็นหรือยัง เนี่ยแหละความรู้สึกฉันอะ อะไรที่มันพังไปแล้วอะ ต่อให้พี่นำมาประกอบใหม่ มันก็ไม่มีทางเหมือนเดิมหรอกพี่ม่อน พี่อยากหย่ากับฉันมากใช่ไหม
ไม่นะดาว ไม่เลย พี่ไม่เคยคิดที่จะอยากกับดาวเลยนะ
แต่ฉันจะฟ้องหย่าพี่ ฉันจะฟ้องค่าเยียวยาจิตใจของฉันจากเมียน้อยของพี่ด้วย ที่ผ่านมา พี่เห็นว่าฉันเงียบแต่มันไม่ได้แปลว่าฉันโง่นะพี่ม่อน ฉันแค่รอเวลาแค่นั้นแหละ
ดาว ดาว ไม่นะดาว เปิดประตูให้พี่ก่อน ดาว ดาว ไม่นะดาว ดาว พี่รักดาวนะดาว เปิดประตูให้พี่หน่อย